รายงานนี้นะครับเป็นรายงานข่าวจากสำนักข่าว BBC นะครับซึ่งรายงานว่าโรคระบาดใหญ่จะสิ้นสุดลงอย่างไรเรากำลังเผชิญกับโรคระบาดใหญ่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่จำความได้ ขณะที่ ผู้คนจำนวนมากฝากความหวังไว้กับวัคซีนเพื่อจำกัดโรคนี้ให้หมดนะครับแต่ความจริงแล้วโรค ติดเชื้อส่วนใหญ่ในบรรพบุรุษของเราเคยเผชิญมาในอดีตยังคงอยู่กับเราจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นะครับซึ่งปรากฏว่ากาฬโรคนะครับโรคร้ายแรงที่ยังคงอยู่กับเราในการระบาดใหญ่3ครั้งที่ถูกบันทึกไว้ในครั้งแรกในปี 541 ย้อนกลับไปในยุค มืดราว 60 ชั่วอายุคนก่อนหน้านี้บรรดาญาติของจัสมินเผชิญกับการแพร่ระบาดกาฬโรคครั้งใหญ่ กาฬโรคนะครับเป็นโรคที่สร้างความเสียหายใหญ่หลวง โรคนี้ถ่ายทอดมาจากเชื้อแบคทีเรีย นะครับจากหมัด บนตัวหนูและละอองจากการหายใจของผู้ติดเชื้อ นะครับ แบคทีเรีย เยอร์ซีเนียนะครับเพลสตินกระจายอยู่ในกลุ่มของประชากรหนูบางกลุ่ม นะครับโรคนี้ทำผู้เสียชีวิตหลายร้อยล้านคนนะครับในช่วงเวลากว่า 2,000 ปีที่ผ่านมา การแพร่ระบาดของกาฬโรคในปี 1346 ถึง 1353 เป็นการระบาดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกนะครับกาฬโรคทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วหลายล้านคนปัจจุบันแทบจะไม่มีคนเสียชีวิตเพราะโรคนี้ นะครับเชื่อกันว่าสาเหตุที่ทำให้การควบคุมโรคทำให้ต่อมน้ำเหลืองติดเชื้อและการบวมโตที่ประสบความสำเร็จ มีเหตุผลหลัก2ประการคือนะครับ การกักโรคอย่างเข้มงวดและการพัฒนาด้านสาธารณสุขและก็อนามัย นะครับสตีเวน ไรลีศาสตราจารย์ด้านพลศาสตร์ของโรคติดเชื้อนะครับ Imperial College London นะครับกล่าวว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยหากปราศจากความเข้าใจการถ่ายทอดเชื้อที่ คือสิ่งที่ทำให้ใช้ได้จนถึงปัจจุบัน นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีไข้ทรพิษนะครับเชื้อไวรัสที่ถูก จำกัดโดยวิทยาศาสตร์ที่มีการแพร่ระบาด หลายครั้งนะครับครั้งแรกบันทึกไว้ในปี 1520 นะหลายร้อยปีต่อมาบรรพบุรุษของจัสมินนะครับก็เผยแพร่กับความหวาดกลัวของโรค ไข้ทรพิษที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนัก อหิวาตกโรคนะครับโรคระบาดในประเทศที่มีรายได้ต่ำ นะครับมีการระบาดครั้งหลายครั้งจนถึงปัจจุบัน ระบาดครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อปี 1817 นะครับจากนั้น เวลาก็ล่วงเลยเพียงแค่ 8 ชั่วอายุคนเท่านั้นนะครับทวดของทวดของจัสมินก็เคยเผชิญกับการคุกคามของอหิวา ตักกะโลกมาแล้วนะครับองค์การอนามัยโลกนะครับระบุว่าอหิวาตักกะโลกเกิดขึ้นจากการปนเปื้อนของเชื้อโรค ในอาหารและน้ำทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายล้านคน จากการแพร่ระบาดใหญ่ทั่วโลกที่เกิดขึ้น 7 ครั้ง นะครับนอกจากนี้ยังมีไข้หวัดใหญ่คุกคามตามฤดูกาลนะครับมีการระบาดใหญ่ในช่วงทศวรรษที่ 1800 ถึงปี 2000 กับ 10 นะครับ ตระกูลของจัสมินก็เผชิญกับการแพร่ระบาดใหญ่หลายครั้งนะครับครั้งที่รุนแรงที่สุดถูกบันทึกไว้ในทศวรรษที่ 20 ซึ่งเป็นช่วงที่พ่อแม่และทวดของจัสตินมีชีวิตอยู่ การระบาดใหญ่ในปี 1918 นะครับบางครั้งถูกเรียกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สเปน เป็นการระบาดที่รุนแรงในอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานทำให้มีผู้เสียชีวิต 50 ถึง 100 ล้านคนเลยทีเดียวฮะคล้ายกับโควิด -19 ในปัจจุบันการแยกตัวการกักตัวโรค ช่วยชะลอการแพร่ระบาดของโรคที่เกิดขึ้น นะครับ HIV หรือโรคเอดส์ โรคที่ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 1981 ตราบจนถึงปัจจุบัน ตอนนั้นก็ผ่านมาแล้ว 4 ทศวรรษพ่อแม่ของจัสมินก็ใช้ชีวิตช่วงที่มีการแพร่ระบาด HIV หรือเอดส์ซึ่งคนบางส่วนเห็นว่าเป็นโรคระบาดใหญ่ทั่วโลกแต่องค์การอนามัยโลกเรียกมันว่าเป็นโรคระบาดระดับโลก นะครับไวรัสทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือ HIV ถ่ายทอดผ่านของเหลวในร่างกายหลายชนิดทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 32 ล้านคน ทั่วโลก นะครับซาร์และมอสนะครับไวรัสโควิดโคโรนาสายพันธุ์ที่จำกัดได้มากกว่า เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2002 ถึงปี 2003 และปี 2012 ถึงปัจจุบัน 2-3 ทศวรรษต่อมาในช่วงชีวิตองค์การอนามัยโลกระบุว่า นะครับโรคระบาด ทางเดินหายใจเฉียบพลันร้ายแรงหรือซาร์นะครับเป็นโรคระบาดรุนแรงชนิดแรกที่เกิดจาก ไวรัส โคโรนานะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 800 คน นะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับโรคซาร์ทำให้มีคนเสียชีวิตมากกว่า 800 คนนะครับจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะต่อมาก็ยุคโควิด -19 หรือโคโรนาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2019 ตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับซึ่งเป็น มีการพัฒนานะครับไวรัสนี้ชื่อซาโคทูนะครับพัฒนามาจากไวรัสซาในปี 2003 นะครับและผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเห็นว่า เป็นไวรัสที่ เฉพาะ ตัวนะครับและมี อาการที่หลากหลายแต่ไม่มีอาการ ไปจนถึงรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะครับเชื้อนี้เกิดจากการแพร่กระจายในระดับสูงจากคนที่ไม่มีอาการหรือก่อนเกิด การแสดงอาการนะครับด้วยเหตุประชากร ยังไม่สามารถที่จะทำการควบคุมได้ นะครับแล้วก็เขาประเมินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับบอกว่าอย่างไรก็ตามมันช่วยย้ำเตือนให้เรารำลึกเสมอว่า นะครับโรคส่วนใหญ่ที่ทำการระบาดส่วนใหญ่ในอดีตยังคงไม่หายไป แม้ว่าวิกฤตต่างๆได้ยุติลงแต่ไวรัส และแบคทีเรียและการติดเชื้อยังคงอยู่ต่อไป